สวัสดีทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในส่องสุกไม้ เอ็กซ์ พี เอส คือเก่าเฮากับเด็กน้อยมื้อนี้วันว่าง จะมาเฮ็ด
แล้วตั้งมันมาที่นี่นี่
กิจกรรม challenge การ ย่างไข่เออย่างไข่หนึ่งร้อยหน่วย เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น เดี๋ยวเด็กๆอาชีพแรกหน้าที่พวกเจ้าหนึ่งไปเก็บเพื่อง
อันนี้เพื่อนไงกับพวก
มันบ่พอพูดเห็นบ่ฮะ
ใส่เข้าใจ
เออเบิดเบิดเครื่องหนึ่งจัดสถานเดี๋ยว อีกเครื่องหนึ่งจัดสถานที่เอ่อบอลที่ย่างไข่ เดี๋ยวอาจจะเฮ็ดออกรูปแบบแบบ งามๆแบบ เอ็กซ์ พี เอส
Wow.
ไป สองสามสี่คนไปจับไป ตะกล้องไปนำทีมนั่น
ทำนะ แล้วไปที่
ตอนนี้ครับคนเราก็จะไปรับเพื่องเขาครับคน
ออกก่อนกูก่อนเขาดีๆเออออกออก
เว้ย วางแบบ เอ็กซ์ พี เอส มันจะขอม นี่ เสียงตกภาษาอังกฤษเบิด พอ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  เห็นว่า เอ็กซ์ พี เอส
เออเห็นอยู่
เห็นจักหน่อย แบกอีกทีมหนึ่งไปเก็บฟืนไป แซง
เอ้า
เห็นบ่ เอ็กซ์ พี เอส เห็นบ่ นี่นะใหม่แค่นี้
วันนี้ผมก็จะมาหาฟืนนะทุกคน
ก็ฟืนฮะ บ่อี ก็ บอล เคินว่าอะไรวะ การเคลื่อนไหว กล่องอะไรก็เดินเลย ใช่ไหมครับ นี่ผ่านี่
อ้าว
เข้ามา
จักบอก ถ้ามีรัน
ร้อย หุงเขาก็ที่หำ
ไปทานเป็นหายังว่าแต่มันติดกระฟืน
<laughs> นั่นแหละ
สร้างอยู่ให้อยู่หน้า
แตกพวกทุกคน ทุกคนเอามาสวมมาสร้างอันนี้มันก็คือน้ำ
มันติดแต่ทำ
พูดหน่อยที่อ่อน
นี่อ่อย นี่อ่อยไป นี่ชุบแล้วนี่ได้ที่สำคัญ นี่คือมันตื่นมันไหมไว้
เอาใหม่ตื่นเต้นเอาใหม่ตื่นเต้น
เออมันไหมไว้
ปลอดภัยครับ
คน
กองมาเร็วตามมาตามมา เดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวก่อนนะครับทุกคน เอ้ยแล้วคอมนี่เลยคอมนี่ก่อน เดี๋ยวมาเด็กๆมา ไอ้ว่าได้เวลาเผาไข่เลย ผมเออมามามาพูดแล้วพูดแล้วจะหน่อยจะหน่อยเอา
เอาทีละหน่วยเอา
ผมจะเจ็บดิ
เหยียบตรงนี้
แล้วสนดำได้แล้ว
นี่
มันลุกแล้วเนาะ
ว้าว
ว้าวมีก้อน
ไป
ถ่ากินทุกคนถ่ากินถ่ากินเดี๋ยวมันสุก
ไปเอา
ไข่ เอส พี เอส ชุบไปชุบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถอยถอยระวังไฟใหม่คนคิวด้วยเด็ก โอ้ย
กำลังหนาว
ไฟมันแห้งขนาดนาเกือบใหม่
อย่าเสียคมโลมึง
เดี๋ยวเสียก็รอ
อันนี้อันมองค่อนคือนั่น แตกบ้านอยู่นะ
อย่ามันอย่ามัน
เอามาหุงเขาหุงเขาเลยหุงเขา
มันติดกับอะไร
ใส่ด้นแล้วบ้างนี่ หรือว่ากำลังใส่
คนดีมัน
ได้แล้วโอ้ย
ฮะ
ผู้นี้บริแดกกันนะฮะท่านผู้ชมเอ้ย
นี่เอากับคุยครับ
วิถีชีวิตมะลายยายอยาก
เรียนสูง
เพื่อจะกินยากเติบ จะนอนยังใส่ฮัมอ้าวไผ่มันดับไปแล้วนี่ทุกคน อาศัยอีกมันสิบ่ไหม้บ่บ่ฮัม
ได้แล้วได้แล้วเท่านั้นได้แล้ว
ชุกหรือบ่
ปั๊มอบย้อนแหละ
ป้าป้ามันเอาเอาก่อน
เออปั๊มอบย้อนแหละบ่ต้องเอาออก
เดี๋ยวมันสุกเองมัน
ใครอุ๊บนี่
พอดีแล้วไฟหมอดกับเขาทุก
สองสามหน่อย
จะนอนให้ใจใส่ตืบอีกมันเศร้ามันให้มันหอดเอาเอาอบมันถึงสุกข้างใน
เรียนเหยียบไปหน่อย
อืม
โอ้ยเวทีเวทีนี่บ้ามันเอาโว้เบียร์หัน
ไป
ก็เวลาแตก
ไป พัฒนา
ที่พัฒนามาแต่เขาเขาลงเตะ
ของ
เคยอยู่ห้อง
ไอ้บ้าเอาเพื่องใส่ตืมอีก
เฮ้ยบ่คนดอกเขามันคืนกูที่พี่บ่า
ให้ไข่มันสุก เมื่อกี้นี่มันเกือบจะสุกแล้วไข่มันแตกไปได้หน่อยไข่ใส่บางๆพ่อครับ
เออครับนั่นแหละ
ถอยถอยถอย
เขาใส่น้าโพดไข่มันแตก
กิ๊กกิ๊กกิ๊กฟังเลย
พอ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 แหละพอแหละ
ดังไฟขางเดียว ครับเขาให้ลูกมีไหม
ได้แหละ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 
อืม อืม ก็แอบต้องสอดป่า
วันไหนบ้า
ไม้นะไม้นะไม้
วันไหนไปถ่ายคลิปก่อนป้าอยู่ซื้อหมอนอกก่อนเออซื้อหมอมัดก่อน
มาเอากล่องมีแต่กล่องน้อยๆเป็นสี่เหลี่ยมมาลงน้ำ
มันสุกแล้วป่ะครับ ป้องป้องป้องมันสุกแล้วป้องเร็วๆ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
สุกเลยสุกเลยดิ
พอแล้วพอแล้วมันสีไม้พอแล้วท่านนั้นป้อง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 
ไปเลยตกเลย
เร็วเลย
ตกเปะ เยอะประธานเนี่ยแรงปะล่ะ
ตัวไข่ไปเนี่ย
หัวใครดิ
อ้าวบักคำ
เออดำมา
โอ
ลูกความมือ้
ยจะได้ใครดิ ใช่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  หัวใครฮะ
ลูกข่ามือ
เลยเลย
เอว
เอาชีวิตรอดอยู่ป่าบ่ได้ได้แบบนี้ฮุลลี่ฮุลลี่ฮุลลี่
ไม่ใช่
เทียนได้
โอ้บ่
โอ้ยไข่ปลา
มันติดหม้อ
อย่าสิคนมันหลายมันสิมุนยังวะ มันบ่เป็นก้อน
พาพาอย่าออกเอ้า
จังอร่อย เครื่องปรุง
ใช่
ก็โรยต่ำๆเต้ๆก็เห็นนี่
เขาได้เสือบ่
ใส่ลายเสียบลายใส่น้อยเสียบน้อย
แม่น
มันจะปรุงอีก
อ่าใส่คุณลายยินมืดอ่าใช่มันเลยมาเนี่ย
เออ
สิเบิ้ง
เนาะใครเสียงหยัง
นี่
เชียงเมียง ว่าว่าเขาไกล
ก็
ว่า ตาย
<laughs> แบบนี้
เขากินแล้วเอาหนังใส่ในพริก
พวกมันได้ก่อนจนเนี่ยไปใส่พวกอยู่ลุมพวกลุม
ยังมันจะ
เออ
พวกอยู่ลุมดิ้นก่อนก็ได้มาพาไปที่
พอลง
ไปจะไปตกโลกเออค่อยๆย่างค่อยๆย่าง มาเอาไข่มาเอาไข่มาเอาไข่
เก็บเฮ้ ย
เปิดเปิดเปิดโฟกัสโฟกัสโฟกัสเปิดก่อนอย่าเผาอย่าเผา เปิดก่อน
คนที่แท้ถึงที่มือนะคนเลย
โอ้ยเจ้าตัวนี้แต่อยากหมดไอ้สัตว์ ไปทุกคนเลือกเอาคนละหน่วยเร็ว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  หน่วยหนึ่งพ่อไปถือเครื่องไปของมัน
เอาหน่วยพลหน่วยเอาดิของเจ้าหน่วยหนึ่ง
มาได้จะมาเลือกเอาใหม่
ใช่บ่เหลือเอาไป
ดำนี่
มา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 สิเลือกลายที่เอาตอนก็พอแล้ว
หนึ่ง เอว
ขอย่างขอย่างที่พุ่นที่เขา
อย่าไปอย่าไป
นี่เออดูสิ
สวย
ขายรถกินรถ
มันจะปีนมันจะเปิด
อี
อ่าจะสั่งเขาได้เอามันเปื้อนนะเนาะ
มาเร็วทุกคนเด้อมาเร็ว ขึ้นเขาอยู่ป่าครับขัวไข่ อือ
บ่เหมือนท่งนาบ่วะ
เออตรงหน้าลืม อืม จุกไปจุกของลุงจุกทำ อืม ใส่ด้วยกิน
ต้องแบบขี้เนี่ย
อืม
กินรถเอง
ใครดิบเลยอ่ะ
เขาก็บุเป็น
หวานเว้ย
ทำนี่อยู่เพื่อนเอาอยู่คนหนึ่ง
เขาลุมบุจุกไปเลย
แช่แช่
ว้าย มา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 เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว อืมเสียของเบิด
โอเคมันเบิด แป๊บเดียวสดได้สามครับนับได้
ไปคนละสามสี่หน่วย ว่าเสียหายไปหน่อย ไม่ได้อีก เงียบมันกินแล้วเงียบขนาด
บุอีม บุอีม
เอาเนี่ยอาจจะสรุปไปพัง รู้สึกว่าอีพีนี่บอเป็นไปตามที่คิดไว้ แบบ เละตุ้มเป๊ะนะเผาใครเฮากับบ่สุกมาได้มันบ่
นะ
มึงนี่นี่ เบิ่งจากสภาพ
นี่เบิ่งสภาพตัวนี้เนี่ย
มันแตก
ว่าเฮาเผาหั่นน่ะมัน มันสุกเลยทั้งเทิงบัดไอ้ที่เฮาพังทั้งลุ่มมันบ่สุกปานใด มันบันไดน่ะจังบ่สุกเลยยังดิบๆอยู่คือเก่าแต่ว่าสุกเป็นเครื่องขึ้นมาเทิงหั่นน่ะ อุตส่าห์เผาซะแจ่มเสียคิดว่ามันจะสุกแบบเฮาต้มบ่แม่น เห็นคลิปคนอื่นเขาเฮ็ดน่ะบ่คือสิง่าย
เขาเบิดบ่
แต่ว่าเฮามาเฮ็ดมันบ่สุก
ภาพอยู่ในหน้า
อืม ตัวที่แซ่บๆแน่ก็คือขัวไข่ฝีมือเฮาเอง
เมิด
<laughs> แม่นบ่เด็ก
แม่น
แน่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 
เจ็บแวบ
เบิ่งนี่
เรียกเรียก
ไปแต่ละหมอ
ยี่สิบเนี่ย
โตก็มีโตขึ้นเลย
มีอะไรติดหนวดติด
บอก
มีอะไรติดแขวมั้งนี่แขวะ เอาละสำหรับ อี พี เนาะเฮาก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ บ่ค่อย work มาได้ อี พี นี่แล้วก็บ่อิ่มพร้อม เดี๋ยวเฮาและทีมงานสุกไม้ เอ็กซ์ พี เอส จะต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพอกันใหม่ อี พี หน้าทุกคนไปละบ๊ายบาย